อ่า
อืมอร่อย
อร่อยไหม อืมอืมอร่อยอร่อย อันนี้น้ำข่อยบอกให้มันหมดเร็วจ้ะ
เจ้าก็เปิดใส่กัน
อันนี้อะไรปลาหมึกบอก
แซ่บบ่
ทาโกะ
แม่น
ปลาหมึกทอดกรอบ โอ้
อืม เอาวิดีโอบ่ไม่สดอืม
เป็นไงอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
สองสาววัยรุ่น
ไม่รุ่น
ปลาหมึกมันทอดมันนี่เนาะทาโกะอร่อยนะ อืม
อร่อย
ใช่ ร้านนี้นะเทมปุระอร่อย
ก็แป้งอันนี้เฮ็ดกรอบดีแต่แป้ง
แป้งเทมปุระ อันนี้ผักทอง อืม ไม่ต้องบอกอะไรเลย อืม ผสมเกลือใส่เกลือหน่อยนะอร่อยนะ พอแล้วเด้อ
พอละหมดละ
ยิ้มแล้วเด้อ เจ๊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  อันนี้แป้งแป้งอันนั้นนะแป้งโทริคาราเงะ
อร่อยเนาะ
อันนี้คือไม่ใช่ปลา ปลาหมึกยักษ์อยู่ตรงข้างในนี้นะ
อืม
แต่มันกรอบอร่อยมากเลย
อร่อยกินได้ใหญ่
อืมกินเลย ก็กินคนละสองชิ้นนะ
ๆอร่อย
ใช่ไหม ตรงนั้นเขาจะทำสดๆนะร้านนี้
ฮะ
โซบะก็อร่อยนะยายร้านเนี้ย
เหรอ
อืม เอากินเจ้าน่ะ